สวัสดีทุกท่านทุกคนมาเด้อมาเด้อ เบ้อแกงเห็ดไหม ปะตอปะตอ มามาพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆของหวานก็มี กับข้าวโอ้ยนะ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ขอมาเบิ่งมาแย่ง กินข้าวกันเฮ้ามานี่กินข้าวกินข้าว ข้าวแล้วก็ไปสู่งานต่อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คักขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำกันครับ ของหวาน แกงเห็ด โอ้แซ่บแท้ๆก้อย ออกไปกันน้ำลายไหลไป เขาบ่ไหลเนาะเขาประมาณนี้แหละ มามาทุกท่านไปเบิ่งมุมสูง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ นะโอ้ยคักขนาด น้ำลายไหลเลี้ยวพร้อมที่กินเลยครับ ปะโตปะโต แซ่บๆพี่น้องมามามานะครับอำลาพระจากอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ในได้อพี่น้องเด้อ ท่านใดบ่สุภาพว่าจะใดบ่ม่วนขอตกขอไปด้วยครับไปครับบ๊ายบาย